สำบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้ว กับซ่องบ่าวดาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันแต่ละคลิปก็บ่ฮู้ว่ามีสาระหรือบ่มีสาระ ก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย ซึ่งเฮาก็สงสัย ซึ่งการสงสัยของเฮาก็ดนแล้วพี่น้อง สงสัยหยังติ สงสัยเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปของเฮานั่นแหละพี่น้อง คือเฮาสงสัยเกี่ยวกับช่องใหญ่ๆ เขาเจ้าที่ยอดวิวเขาเจ้าเป็นแสนๆ หั้นนะพี่น้อง เป็นแสนๆ นั่น ว่าเฮาสงสัยคือยอดวิว 100,000 นี่มันสิได้เงินอยู่จักบาทพี่น้อง เกิดการสงสัยเกิดขึ้น สำหรับคลิปนี้เฮาก็เลยสิมาพาไปเบิ่งพี่น้อง คือช่องยูทูบใหญ่ๆ ของส่วนหลายฝั่งไทยเพิ่นช่องเป็นล้านๆ เป็นล้านซับหั้นนะพี่น้อง คือเพิ่นรวยขนาด <coughs> รวยไวขนาดแบบ คือ 100,000 วิวนี่มันได้จักบาทนะ ซึ่งเฮาสงสัยแฮงเลย พี่น้องสงสัยคือกันบ่ ผู้ใดที่เพิ่นแบบว่าเพิ่นฮับเงิน เพิ่นได้เงินแนวใดหั้นนะ นั่นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาพามาเบิ่งพี่น้อง ซึ่งช่องเฮาก็มีคลิปหนึ่งพี่น้อง ฮอด 100,000 วิว ก็เลยสิพามาเบิ่งพี่น้อง คลิปเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ฮอด 100,000 วิวนะ คลิปนี้คือเป็นคลิปรถแห่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ นี่ ช่วงนั้นสิใกล้ฮอดสงกรานต์นะบ่ บ่แม่นพี่น้อง พาวิดสงกรานต์มาแล้ว นั่นแหละ เฮาก็เลยสิพามาเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง สำหรับช่องของเฮาก็เฮ็ดคลิปก็มีหลายๆ แบบ ซึ่งพามาเบิ่ง เป็นการสงสัยของยูทูบ <laughs> เบอร์ช่องน้อยๆ ซึ่งเฮาเองพี่น้อง เป็นมีข้อสงสัยแฮง ถ้าเฮาฮู้ว่า 100,000 วิวนี่ได้จักบาท 1 ล้านวิวเฮาก็ฮู้จักพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าสิได้จักบาท นั่นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เฮาก็จะให้เบิ่งตัวจริงอยู่ในอันรายได้ที่เฮาได้แหละ เหรียญที่เฮาได้อยู่ในอัน 100,000 วิวของเฮาแหละพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็มาอันซักเครื่องพี่น้อง มาซักเครื่องอัน พักจากการโลกา แล้วก็มาซักเครื่องพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆ จักหน่อยพี่น้อง คลิปคอมเมนต์ก็บ่ค่อยได้ตอบ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา มันเมื่อยพี่น้อง มันเมื่อย มันเพลียหลายหั้นนะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษนำหลายๆ จะได้ก็อย่าพาถิ่มพาปา ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง <coughs> ฝากเป็นกำลังใจแหน่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าห้องน้ำแล้วพี่น้อง เฮากำลังสิซักเครื่อง ก็สิมาเว้าให้ฟังซะก่อน สิพามาเบิ่งนะพี่น้อง บ่แม่นมาเว้าให้ฟังดอก ตามตัวจริงที่ว่าเฮาเห็น ได้มาฮู้นำกันว่าเขาเจ้า เขาไล่ให้แนวใด ว่าระบบเพิ่นไล่เงินให้แนวใด ที่ช่องใหญ่ๆ ช่องเป็นล้าน ช่องเป็นแสน เพิ่นคือมีเงินหลายแท้นะ เฮาก็เลยสิมาพามาเบิ่งในคลิปนี้แหละ สำหรับพวกเฮาช่องน้อยๆ กัน ช่องน้อยๆ ถึงเฮารอว่าต้องมีสักคลิปสิให้มันฮอดแสนวิวนะพี่น้อง เฮาก็รอมา ซึ่งการทำยูทูบของเฮาก็มาเนี่ยครบ 2 ปีแล้วพี่น้อง 2 ปีแล้วเด้ 2 ปีนี่ก็ การเฮ็ดยูทูบของเฮานี่ก็ 2 ปีนี่ก็ ขนาดช่องน้อยๆ ส่ำเฮานี่ก็เก็บเป็น อยากได้หยังก็เก็บนี่นะพี่น้อง ก็ยังว่าได้หลายอย่างเติบอยู่ ถ้าไปเทียบใส่ช่องใหญ่ๆ ที่เป็นแสนเป็นล้านนี่ เป็นแสนเป็นล้านซับนี่ โอ้ พี่น้อง ขนาดเลย สำหรับนี่ก็ช่องเฮาน้อยๆ คลิปดำ 1,000 2,000 นี่ก็ได้บ่หลาย ได้พอแต่ได้ค่าบัตร ได้เก็บน้อยๆ หนึ่งแหละพี่น้อง แต่ไปเทียบใส่อันยอดวิวเป็นแสน หรือสี่ห้าหมื่น โอ้ย บ่อยากเว้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลย มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เฮาสิเข้าให้เบิ่งอยู่นี่เลยแหละ ตัวจริงของเฮาเลยพี่น้อง พาไปเบิ่งตัวจริงเลย ซึ่งคลิปนั้นมันก็ดนแล้วพี่น้องเอ้ย ดนแล้ว ดนแล้วแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ จักอยู่ไสน้อบัดนี้ ดนอีหลีเด้ ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ซึ่งการสงสัยของเฮามันก็สงสัยมาหลายหั้นนะ ซึ่งเฮาก็รอเวลาว่าอยากให้มันฮอด 100,000 ต้องมีสักคลิปว่าสิฮอด 100,000 หั้นนะพี่น้อง อยู่ไสน้อบัดนี้ แม่นหลงแล้วบ่ แม่นเฮาหลงแล้วบ่ อยู่ไสพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว 100,000 นี่เด้พี่น้อง 2 เดือนที่แล้วนี่ คลิปนี้ 100,000 นี่ นี่พี่น้อง คลิปนี้แหละ เฮาสิพามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง 109,000 แล้วพี่น้อง สิฮอด 110,000 แล้ว ยอดคนเบิ่งตั้ง 5,000 กว่าชั่วโมง 5,100 ชั่วโมง โอ้ คลิปนี้ถือว่าสุดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง สิพามาเบิ่ง รายได้ตัวจริงเด้อ รวมเบิดหั้นนะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดปัจจุบันนี้นะ ว่า 100,000 วิวนะ เฮาสิได้จักบาท จักเหรียญ นี่พี่น้อง ตลอดอายุการใช้งาน ผู้พี่น้อง 62 เหรียญ 100,000 นะพี่น้องเอ้ย 100,000 วิวได้ 62 เหรียญ โอ้ นี่พี่น้อง 62 เหรียญ ส่ำนี้มันก็บอกได้แล้วว่าช่องใหญ่เพิ่นน่ะสิได้เท่าใด แค่ 100,000 แต่ว่าถ้า 1 ล้านนี่พี่น้อง 1 ล้านนี่สิได้อยู่ประมาณ 600 เหรียญ ประมาณเหยียบ 20,000 บาทพี่น้อง 1 ล้าน 1 ล้านวิวนะพี่น้อง สำหรับคลิปอันยาวๆ คลิปพวกทำมาหากินหรือว่าคลิปหลายๆ อย่างเลยพี่น้อง ถ้าฮอด 1 ล้านนี่สิได้อยู่ประมาณ 600 เหรียญ โอ้ พี่น้อง หากะสิมาฮู้ อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณเท่าใด 60 นี่เฮาสิได้อยู่เท่าใดนี่ 1,000 กว่าบาทบ่พี่น้อง หรือเท่าใด 62 นี่ 1,000 กว่าแหละพี่น้องเอ้ย 1,000 กว่าบาท สำหรับคลิปเดียวนี่แหละพี่น้อง ที่ว่าดังแฮงอีหลี พี่น้อง พาไปเบิ่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หายข้องใจเลยพี่น้อง เฮาก็แบบสงสัย คนที่แบบขี้สงสัยหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย คลิปหลายๆ คลิปที่เฮาเฮ็ด มีเบิดทุกแนวสำหรับพี่น้องเอ้ย อยู่ในช่องของเฮานะ มีเบิดทุกแนวที่พาไปเบิ่ง นั่นแหละพี่น้อง 100,000 วิวนี่สิได้อยู่ 60 เหรียญ 60 เหรียญกะเหรียญหนึ่งกะ 30 บาทพี่น้อง กะคูณเอาพี่น้อง 30 บาทกะ 30 เหรียญกะ 300 30 เหรียญ 900 60 เหรียญ เฮา 98 1,800 1,800 บาทพี่น้อง 100,000 วิวนะ 1,800 บาท โอ้ย และ 1 ล้านวิวก็สิประมาณหมื่นกว่า 18,000 19,000 นี่แหละพี่น้อง เป็นเงินบาท 18,000 19,000 บาทนี่แหละ 1 ล้านวิวพี่น้อง ป๊าด บาดถ้าคลิปมันสูงปานนั้นพี่น้อง คลิปละ 3 4 5 หมื่น คลิปละเป็นแสน พี่น้องก็เดาเอาว่ารายได้เขาเจ้าสิส่ำใด ส่วนหลายยูทูบเบอร์นี่สิรวยไวขนาดพี่น้อง ถ้าเพิ่นประสบผลสำเร็จ และพี่น้อง ที่พามาเบิ่ง เอาสั้นๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาเลยพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยากให้บ่าวดาวเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง สิเฮ็ดให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้ว ขอบคุณคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้อง พามาเบิ่งพี่น้อง ข้องใจ ซึ่งเป็นคนที่ข้องใจแบบรอพี่น้องเอ้ย รอช่องเจ้าของให้ฮอด 100,000 รอจนที่ว่าแนวใด สำหรับเฮาก็หายข้องใจแล้วแหละพี่น้อง ว่าเป็นหยังยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆที่คือรวยไวแท้ ส่วนหลายฝั่งไทยพี่น้อง และก็เป็นหยังที่แบบเพลงเพิ่นน่ะนะ เพลงหลายๆร้อยล้านวิวน่ะ เป็นหยังคือมีได้เงินหลาย อะไรพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณคุณหลายๆ